ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิต รายการรู้ธรรมนำชีวิตนี้ผลิตรายการโดยศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์ มีให้ท่านติดตามรับชมเป็นประจำทุกวันพุธตั้งแต่เวลา 4:30 น.จนถึงเวลา 5 น.รายการนี้ มาพบท่านทั้งหลายเพื่อนำธรรมะข้อคิดแนวทางปฏิบัติให้ท่านญาติโยมทั้งหลายได้ใช้ในชีวิตประจำวัน และวันนี้นอกจากอาตมาภาพแล้วก็มีผู้ร่วมรายการอีกท่านหนึ่งท่านเป็นผู้ที่ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมนะฮะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระรามหลวงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเมธาวินัยรสถวายความเคารพครับพระเดชพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับท่านพระครูครับ
ครับผม
ก็ขอกราบท่านพระเถรานุเถระทุกท่านที่ชมรายการด้วยนะครับ พร้อมนี้ก็ขอเจริญสุขสวัสดีกับญาติโยมที่ชมรายการเช้าๆในทุกท่าน ครับ
ก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งทุกครั้งที่มากับพระเดชพระคุณเนี่ยญาติโยมนะจะได้ข้อคิดสะกิดใจเรียกว่า
ครับ
กระทบแต่ไม่กระเทือนกายนะฮะกระทบใจไม่กระเทือนกาย วันนี้จะเป็นข้อคิดอะไรอย่างไรเดี๋ยวจะมาพบปะพูดคุยกันเริ่มเรื่องกับอย่างนี้ครับพระเดชพระคุณครับเมื่อประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมาต้นเดือนกันยายนมีข่าวที่ค่อนข้างจะสร้างความฮือฮานะฮะแต่จริงๆข่าวเหล่านี้มันก็อยู่คู่กับสังคมไทยเรามาอย่างยาวนาน
ครับ ครับ ครับ
นั่นก็คือมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ13ปี
ครับ
ก็เป็นเด็กเพิ่งเด็กวัยรุ่นเนี่ยเพิ่งเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นช่วงแรกเลย ที่แปลกประหลาดนะเหตุเกิดที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะที่อำเภอเมืองเลยนะครับมีเสียงเล่าลือกันว่าเด็กชายคนดังกล่าวเนี่ยฮะมีชื่อว่า มีเทวดานะฮะมีเทวดามาประทับร่างชื่อว่าอัศสุราช นะฮะอัศสุราช ตามรายงานบอกว่าเด็กคนนี้ชื่อน้องหนุ่ย
ครับ
น้องหนุ่ยเนี่ยเป็นร่างทรงแก่เทวดาชื่อว่าอัศสุราชซึ่งทุกครั้งที่จะประทับร่างจะนุ่งโจงกระเบนสีแดง
ครับ
ทาปากแดงก่อนจะเริ่มร่ายรำนะฮะโดยเข้าประทับร่างเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะวันจันทร์ถึงศุกร์ไม่ทราบว่าเทวดาท่านติดงานหรืออย่างไรไม่ได้ลบหลู่นะ <laughs> นี่นะบอกว่าเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วก็จะทำงานเฉพาะช่วง6 โมงเย็นจนถึง2 ทุ่ม
ครับ
วันปกติหรือวันพระจะไม่เข้าทรง
ครับ
นะครับสิ่งที่ชาวบ้านไปพึ่งพาร่างทรงเทวดานี้ก็คือช่วยดูดวงให้หน่อย
อ๋อ
นะฮะช่วยดูดวงให้หน่อยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ชาวบ้านก็เชื่อเลยนะฮะเพราะว่าตอบปัญหาได้แม่นมากแล้วที่สำคัญนี่น่าเลื่อมใสเพราะว่าไม่เรียกค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วย
อ๋อ อืม
จริงๆเหตุการณ์แบบนี้ในสังคมไทยเราก็มีมาอย่างยาวนานเรื่องความเชื่อเรื่องทำนายทายทักเรื่องหมอดูเรื่องอะไรต่างๆคุณมองยังไงครับ
เรื่องนี้ในความรู้สึกความเห็นส่วนตัวนะครับผมมองดูว่า
ครับ
เป็นธรรมชาติอ่ะก็คือ เวลาที่สังคมเรา เกิดอาการ ป่วย
ครับ
เช่นคนส่วนใหญ่ในสังคมต้องการได้ที่พึ่งหรือว่าต้องการได้ทางออก กับปัญหาอะไรบางอย่าง
ครับ
ก็มักจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น หรือบางทีสังคมอาจจะไม่ได้ป่วยฮะสังคมอาจจะปกติเกินไป
ใครป่วย <laughs> ปกติเกินไป
คือ มันปกติเกินไป คือมันราบเรียบเกินไป
อ๋อ
ก็จะมีลักษณะคนที่ต้องการที่จะโดดเด่น
อืม
ก็สร้างกระแสอะไรขึ้นมา
ครับ
ก็เพื่อให้ตัวเองดูโดดเด่นกว่าปกติหน่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาทีนี้เอาอย่างนี้ได้ไหมอ่ะในเมื่อ เหตุการณ์นี้ผมมองว่าสังคมน่าจะไม่ได้ป่วยอะไรหรอกแต่เป็นเหตุการณ์ปกติที่มันเกิดขึ้นเราก็ปล่อยเป็นปกติเงี้ยครับ
ครับ ฮะ
อย่าสื่ออย่าไปเล่นข่าวมากเกินไปื
อ มเพราะมันมีอยู่แล้วในสังคม
นะครับ มันมีอยู่แล้วฮะคือ
ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าเราสำรวจจริงๆทั้งประเทศตอนนี้นะเอาประเทศไทยนะมีมากกว่าน้องหนุ่ยเป็น10 เท่าเลยเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาก็ปล่อยไปเถอะ
ครับ
อย่างเงี้ยคือเราต้องเข้าใจว่าเด็กหรือบางครั้งแกอาจจะมีความฝันแรงแกบางอย่างแต่ผมก็ติดใจตรงที่ว่าแล้วชาวบ้านเขาไปให้ทำนายแล้วมันเกิดถูกอ่ะ
ครับ
แล้วทำไมไม่ถูกก็จะไปหาทำไมเหรอใช่ไหมแต่จริงๆผมว่าถ้าที่ผมเคยมีประสบการณ์บางครั้งเนี่ยเหมือนคนให้หวยท่าน
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
เขียนเลข0 0ไปจนถึงเลข1 1 0 0 1แล้วเนี่ยมันประมาณ100
อ๋อ
ตัวเนี่ยนะ
มีจิตวิทยา
ครับมันถูกสักคนหนึ่งนี่โหแม่นแล้วนะ
ครับ ครับ
ไอ้99คนถูกกินนี่เงียบไม่พูดอ่ะแต่ไอ้หนึ่งคนมาพูดเนี่ย2 งวด3 งวดผ่านไป2 ครั้งครั้งกลาย3คนเนี่ยมันก็เริ่มแม่นไปแล้ว
ครับ
กลายไปในใกล้ก็คนแม่นหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ปล่อยไปครับมาแล้วก็ไป
ครับ ทีนี้เอาละนะเราจะปล่อยน้องหนุ่ยไปแล้วนะฮะ
ปล่อยนะครับปล่อยน้องหนุ่ยไปเลยครับ
<laughs> แต่กลับมาสู่เรื่องของเขาก็คือว่าเรื่องพวกนี้ถ้า เราจะให้ข้อคิดในสังคมในการมองเพราะว่าอีกไม่นานก็จะมีข่าวน้องนู่นน้องนี่ตามมาหรือว่ามีหมอนั่นหมอนู่นตามมา
เยอะครับ
มองแงสิ่งเหล่านี้สิ่งต่างๆที่เหนือธรรมชาตินะครับเรียนคุณครับเรื่องพูดผีปีศาจเรื่องการทำนายทายทักหรือเรื่องที่เหนือธรรมชาติในทางพระพุทธศาสนาเราพูดเรากล่าวเรื่องพวกนี้ว่ายังไงบ้างครับ
จริงๆพระพุทธศาสนาเรามีนะฮะในเรื่องของเหนือธรรมชาติก็คือโลกุตตรธรรม
ครับ
อย่างเช่นเป็นโสดาบันเรื่อยไปจนถึงอรหันต์เนี่ยนะฮะ
ครับผม
ก็คือเหนือธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
แม้แต่เรื่องการทำสมาธิจนได้ฌานสมบัติก็มีอิทธิฤทธิ์หูทิพตาทิพย์เป็นต้นก็มีอยู่แต่สิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องอวด
ครับ ครับ
เพราะอวดแล้วไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย
อืม อ๋อ
นึกออกไหมฮะ
ครับ
มันเปรียบเหมือนกับความลับของทางราชการบางอย่างเช่นความลับทางทหาร
ครับ
มีอุปกรณ์พิเศษสามารถจะไปสืบราชการลับในประเทศอื่นๆได้ทางทหารเนี่ย
ครับ
ถามว่าทางทหารต้องมาประกาศให้ใครรู้ไหม
อืม
ประกาศยิ่งเป็นโทษ
ครับ
ไม่ประกาศดีกว่า
ครับ
หรือข้อมูลบางอย่างจากทางฝ่าย วิทยาศาสตร์บอกว่าอีกสัก30 ปีเนี่ยมันจะเกิดอะไรสักอย่างเป็นภัยพิบัติอย่างรุนแรง
ครับ
ถามว่าจำเป็นต้องมาปล่อยข่าวทีเดียวเลยไหม
อืม
มันก็ต้องค่อยๆสร้างความพร้อมไปเรื่อยๆเพราะถ้าปล่อยมาเกิดเสียหายมากกว่าดีก็เหมือนกันแหละครับเพราะฉะนั้นพระรูปใดก็ตามพระพุทธเจ้าบอกเลยมีคุณวิเศษเหนือมนุษย์ธรรมดาเนี่ย
ครับครับ ครับ อืม ครับ
ไม่ต้องบอก ถ้าคนนี้ก็มีเหมือนคุณเขารู้เองเพราะฉะนั้นในความลับทางทหารเนี่ยอย่างมุติในทหารประเทศหนึ่งมีความสามารถมีศักยภาพในการรบสูง
ครับ ครับ
ไม่ได้อวดใครหรอกแต่อีกประเทศหนึ่งเขาก็สูงเหมือนกันเขาก็มองคุณออก
ครับ อ๋อ อืม
นึกออกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย
แบบไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
ทำนองนั้นครับ
ไม่ใช่ผีเห็นผีนะฮะ
ไม่ใช่อันนี้ความหมายหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาจึงถือว่าเรายอมรับนะครับส่วนเรื่องทำนายทายทักเนี่ยไม่ใช่เรื่องพิสดารอะไรนะครับเป็นเรื่องของสถิติ
<laughs> อีกความหมายหนึ่งนะ ครับ มีมาแล้ว อืม
มีมาก่อนพุทธกาล
ครับ
เพราะตอนพระเจ้าประสูติเป็นโอรสก็มีครูบาอาจารย์ก็ทำนายทายทักลักษณะ
ครับ มหาปุริสลักษณะ
มาครับนั่นนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คืออยากจะให้พวกเรามองเป็นเรื่องธรรมดาเป็นปรากฏการณ์ธรรมดาในสังคมแต่ท่านเชื่อไหม
ครับ
ไอ้สิ่งต่างๆที่เป็นปรากฏการณ์ธรรมดาในสังคมอย่างน้องหนุ่ยเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เกิดมาแล้วในอดีตนานนับร้อยนับพันปีแล้วก็จะมีต่อไปในอนาคตแต่ตอนนี้ก็มีมันดังเพราะอะไรดังเพราะสื่อไปเล่นข่าว
ครับ ครับ อืมสื่ออาจจะเงียบเกินไปก็ได้เหมือนที่พระเดชพระคุณบอก เลยหาอะไรที่มันหวือหวาขึ้นมาบ้าง
<laughs> เล่น จะได้ขายสื่อได้ขายอะไรได้
จริงๆเหมือนที่พระเดชพระคุณพูดมานะฮะที่เรื่องสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่แล้วอย่าง
ครับมีครับ
ในพระไตรปิฎกเองเราก็พบใน กรณียเมตตสูตรนะฮะที่พระไปปฏิบัติธรรมแล้วไปเจอเทวดาเจออะไรต่างๆหรือแม้แต่ในพระปาติโมกข์นะฮะภิกขุปาติโมกข์ต่างๆที่เราสวดเนี่ยก็มีอยู่ว่าถ้าพระภิกษุเจอผีเข้าขึ้นมาพึบพึบพึบเนี่ยก็เอาละสวดย่อกันได้เลยนะฮะ
ครับครับ ครับ ข้อยกเว้น นะ พูดถึงตัวนี้ผมขำอยู่อย่าง
เคยเจอไหมไม่รู้
ท่านดูนะว่าอย่างนี้คือเขาบอกว่าภิกษุจะ งดหรือว่าเลิกสวดปาฏิโมกข์กลางคันได้
ครับ ครับ ครับผมครับ
มีเหตุอยู่ 4-5 ประการ
ครับผม
เช่นสัตว์ร้ายเข้ามาแต่มีอยู่3อย่างที่ผมว่ามันไม่รู้จะไปด้วยกันได้ไหม
ครับ ครับ
1โจร
โจรเข้ามาครับ
มาหา นะ 2พระราชามาหา
ครับ
3ผีเข้าภิกษุ
ครับ
ผมก็เลยความรู้สึกว่าแล้วโจรกับพระราชานี่จะเท่ากันไหมไม่เท่ากันนะ
ไม่เท่ากันฮะ
แต่พอมาแล้วหยุดสวดมนต์ได้เท่ากัน
คือพระราชามานี่ก็ต้องให้การต้อนรับให้เกียรติถวายการต้อนรับพระองค์ท่านถ้าโจรมาเนี่ยก็คืออาจจะ
ให้เกียรติให้เกียรติ ใช่
ต้องหยุดเพื่อเอาทรัพย์สินให้โจรหรือเปล่าไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเดี๋ยวโจรทำร้าย
เจอโจรทำร้ายนะฮะ
คือทั้งพระราชาและโจรเนี่ยคือมีอำนาจในการทำร้ายภิกษุได้เพราะฉะนั้นต้องหยุด
ครับผม ครับ
ต้องมองอย่างนั้นนะฮะ
แต่ถ้าผีเข้าเนี่ยฮะ
ผีเข้านี่ก็วุ่นวายอะฮะ
แต่ในพระไตรปิฎกก็บอกว่าในปาฏิโมกข์ก็บอกให้หยุดแต่ท่านไม่ได้แสดงถึงวิธีผีออกนะฮะ
ก็ไม่ยากนะฮะ
ทำยังไงฮะ
เอาไม้หวด
ไม่หมดเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่แล้ว
ครับมีแล้วครับ
มีของคู่โลกตรงนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าที่มันแปลกขึ้นมาตอนนี้ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยในสังคมไทยของเราอาจจะคุ้นชินนะสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดของเราเนี่ยนะ
ธรรมชาติ ครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อไม่นานมาเนี่ยรู้สึกว่าโลกตะวันตกเองเขาก็ให้ความสนใจเรื่องเหล่านี้
อ้าว
ประธานเรื่อง CEO อดีต CEO บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกนะฮะ iPhone iPad อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
เพื่อนสนิทของเขาเนี่ยฮะ
ครับ
หลังจากที่สตีฟ จ็อบส์ตายเนี่ย
ครับ
ก็เล่าให้ฟังว่าสตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะฮะ ไปประเทศอินเดียครับแล้วก็เกิดประทับใจในพระพุทธศาสนาที่ประเทศอินเดีย
อืม ครับ
ถึงกับดำริว่ากลับมาเนี่ยจะบวชทีเดียวแต่ด้วยธุรกิจมันพัวพันต่างๆเขาไม่ได้บวชอันนี้แยกประเด็นเนี่ยนะฮะประเด็นหนึ่งว่าวันนี้โลกตะวันตกให้การสนใจแม้แต่สตีฟ
ครับ ครับ อ่า
จ็อบส์เนี่ยผู้นำ โลกเทคโนโลยียุคหนึ่งเลยนะเปลี่ยนแปลงโลกนี้เลย
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วก็มา เคารพศรัทธาและเห็นถึงสิ่งที่พระพุทธศาสนา เขียนขีดไว้นะฮะที่พระพุทธองค์วางไว้ แต่หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วเพื่อนคนนี้ก็เขียนจดหมายมาถึง วัดวัดหนึ่งในประเทศไทยนะฮะบอกว่าช่วยทำนายหน่อย
ครับ ครับ
ว่าตอนนี้สตีฟ จ็อบส์ ไปไหน อยู่ไหนสตีฟ จ็อบส์อยู่ไหนตอนนี้ปรากฏว่าวัดนั้นท่านก็ทำนายออกมาแต่ก็มีคอมเมนต์มี remark หมายเหตุไว้ด้านล่างว่า แล้วแต่วิจารณญาณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้คุณรุนครับโลกสะเทือนเลยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ
ครับ ขอสมมุติอย่างนี้ได้ไหมครับในการตอบนะฮะ
ครับ ครับ
ผมไม่รู้ว่าเพื่อนของสตีฟจ็อบส์เนี่ยหลังจากสตีฟจ็อบส์ตายแล้วเนี่ยเขียนจดหมายมาถามพระรูปไหนหรือวัดไหนนะฮะ
ครับ
ผมไม่สนใจ
ครับ
ผมจะสมมุติว่าถ้าเกิดมาถามผมเนี่ย
ครับ
สมมติเพื่อนสตีฟจ็อบส์มาถามผมว่าท่านเจ้าเมธาวินัยรถครับ
ทราบหรือเปล่าว่าสตีฟ จ็อบส์อยู่ไหน
อยากทราบว่าสตีฟจ็อบส์ตายแล้วไปอยู่ไหน
ครับพระเดชพระคุณมาตอบว่า
ไม่รู้ฮะ เพราะคนที่จะรู้ตรงนี้คือคนต้องมีคุณวิเศษอะ
<laughs>
แล้วถ้าผมไม่รู้หรือผมไปตอบไม่รู้นี่ผมต้องถูกปรับอาบัติปาราชิกนะ
อวดอุตรินะ
อวดอุตริมนุธรรม
ครับ
ถึงรู้จริงๆแล้วไปตอบก็ถูกปรับอาบัติปาจิตตี
รู้ก็ ตอบก็ปรับอาบัติอีก
ก็ยังถือเป็นการอวดคุณวิเศษที่มีอยู่
ครับ
ก็ไม่ดีเขาเรียกเป็นการทำ
ครับ
marketing ในตัวเอง
แล้วถ้า คิดเอาเองว่าตัวเองบรรลุ แล้วก็เลยจะไปทำนาย
คือมันมีข้อยกเว้นในกรณีที่ว่าตัวเองบ้าฮะ
อ๋อ
เป็นอมูลหะเป็น
เอาไปบอกแบบนั้นไปใช่ไหม
คือถ้าบ้าเนี่ยถ้าตัวเองบ้าแล้วไม่รู้ตัวว่าบ้านะแล้วไปอวดตัวเองอย่างเงี้ยยกเว้นครับแต่นี่
ครับ ครับ
คุณบ้าจริงหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมคนอื่นดูก็ปกตินี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะฝากว่าคนถามก็ไม่น่าถามนะ
ครับ ครับ อืม
ถามมาให้พระเสี่ยงนะแล้วจริงๆแล้วถ้าพระที่มีสติสมบูรณ์ก็น่าจะระมัดระวังตัวนะไม่ควรจะพูดแบบปากเบาไปอย่างนั้นเพราะว่ามันผิดทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
รู้แล้วตอบก็ผิด
ครับ
ไม่รู้แล้วมั่วตอบก็ผิดผิดหนักเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่อยากจะให้สังคมเรา
อืมอืม อันนี้เราว่ากันตามหลักว่าตามหลักนะไม่ได้เอาอารมณ์มาว่ากัน
เข้าใจ หลักนะ แหมผมพูดตามหลักทั้งหมดนะฮะ
<laughs> มันเอาพระธรรมวินัยเนี่ยนะฮะมาว่ากัน
ครับ แล้วถ้าเป็นพระในพุทธศาสนานี่ถ้าไม่เอาธรรมวินัยมาพูดกันเลยก็ไม่รู้พูดเรื่องอะไรละ
พระพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องที่อยู่ๆจะมานึกเองคิดเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้านึกเองคิดเองท่านก็เป็นสัพพัญญู
ใช่
เป็นศาสดา
ถูก
อ๋อแต่นี่เราเป็นพุทธสาวก
ครับ
เดินตามพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีนี้ภาคญาติโยมนะฮะอุบาสกอุบาสิกา
ครับ ครับ
จะเอาหลักคิดตรงนี้ไปประยุกต์ใช้เพราะว่าเหมือนกับน้องหนุ่ยเนี่ยมันจะเกิดเคสแบบนี้ขึ้นอีกเยอะเลย
คือต้องถามตัวเองว่า ได้อะไร มันทำให้เศรษฐกิจของตัวเราดีขึ้นไหมทำให้ประเทศชาติเรามันร่ำรวยขึ้นไหม แล้วมันทำให้สังคมมันมีความสุขขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่ามันทำให้สังคมมีความสุขขึ้นมีความหวังขึ้นก็น่าเล่นนะก็คือมันสนุกสนุกอ่ะ
ครับ
มันเหมือนกับมีเพลงอะไรบางเพลงที่เร็วๆที่ดังเพลงคันหูคันแขนแล้วนั่นน่ะใช่ไหมฮะคือมันก็ไม่มีสาระนะแต่คนฟังแล้วมีความสนุกก็ปล่อยไป
ครับ ให้คุณเคยฟังแล้วใช่ไหม
ฟังหลายครั้งครับไป
ฟังอะไร
บางทีก็เดินผ่านไม่รู้ก็เปิดให้ฟัง
ครับ
ก็ปล่อยเขาคือจริงๆแล้วอยากจะเน้นตรงนี้ว่า อย่าไปเกี่ยวอ่ะอย่าไปเกี่ยวไปเกาะ
ครับ
ก็คือมันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยไปมันก็จบ
ครับ
ไอ้ที่มันเป็นปัญหาเป็นประเด็นเพราะเราเนี่ยพอได้ยินได้เห็นแล้วชอบไปเกี่ยวไปเกาะโดยเฉพาะผู้ที่มีอิทธิพลต่อสังคมคือสื่อ
อืม ครับ สื่อ
แล้วสื่อเนี่ย ชอบเล่นอะไรที่มันไม่ปกติ
เล่นแล้วปล่อยนะฮะเล่นแล้วปล่อยให้มันไปแปรคลื่นเหมือนคลื่นสึนามินะปล่อยไปเลยไม่มีเขื่อนไม่มีกระบวนการกั้นไม่มีเครื่องกรองให้กับสังคม
ครับครับ แม้พูดอย่างนี้มันดูเหมือนเราไปโจมตีคนที่ทำงานสื่อนะแต่จริงๆอยากจะบอกผ่านรายการนี้ว่าจริงๆเดี๋ยวนี้สื่อบ้านเรามีสปิริตมากขึ้นนะคือไม่เล่นอะไรแล้วเธอคือบางทีก็เอาเรื่องอะไรมาเสนอจริงแต่เสนอให้รับรู้เฉยๆก็ไม่ได้ไปโปรโมทหรือไปโจมตีอะไรอันนี้ดีถือเป็นการทำสื่อบริสุทธิ์นะครับอยากให้มีสื่ออย่างเงี้ยเยอะๆคนในบ้านเราจะได้ไม่ไปหลงตามกระแสสื่อแล้วไม่ฉลาด
ครับ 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 โอ้วันนี้มาพูดจากข่าวคราวต่างๆเนี่ย <laughs> มันก็ทำให้นึกถึงธรรมะขึ้นมาสองข้อที่พระเจ้าท่านวางไว้ ให้มาบริหารจัดการเรื่องพวกนี้คือหนึ่งเรื่องปรโตโฆสะและสองเรื่องโยนิโสมนสิการอยากให้พระเดชพระคุณได้ขยายความตรงนี้
ครับ ครับครับครับ ปรโตโฆสะก็คือฟังเขาว่า
ครับ
ก็ใช้ปัญญาพิจารณาหน่อย อย่าไปเชื่อเขาอะไรที่มีพิจารณาดูแล้วเป็นไปได้ถ้าอยากรู้ต่อก็ไปศึกษาเพิ่มเติม
เสียงที่มันอยู่รอบตัวสิ่งที่ต่างที่เราได้พบเห็น
ครับ ฟังเขาว่า
ครับ
แต่ถ้าเห็นว่าอะไรมันไร้ประโยชน์ก็ปล่อยผ่านไป
ครับ
งั้นเองส่วนโยนิโสมนสิการ ก็คือการที่เราจะต้องมาใคร่ครวญ
ครับ
โยนิโสมนสิการนี่จริงๆผมมักจะแปลง่ายว่าต้องคุยกับตัวเอง
คุยกับตัวเอง
ครับฮะ
ไม่ใช่มันนั่งคุยกับตัวเองเดี๋ยวเขาก็หาว่าเราเพี้ยนนะครับ
คำคุยคือปรึกษาตัวเอง
อ๋อปรึกษาตัวเอง
มีเหตุมีผลถ้าเหตุอย่างนี้ผลเป็นอย่างนี้ นะคือคนจะคิดได้ต้องมีข้อมูลนะถ้าข้อมูลไม่พอก็ไปหาข้อมูลซะ
ครับ
ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมคือศึกษาต่อ
นี่ตรงกับหลักวิทยาศาสตร์นะเพราะว่าสมองของคนข้างในมันมีส่วนที่สมองเรียกว่าจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก
ครับ ครับ
ซึ่งไอ้สองตัวนี้มันจะทำงานควบคู่กันไปเพียงแต่ว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยเราควบคุมไม่ได้ control ไม่ได้แต่ถ้าเราสามารถเอาจิตสำนึกไปคุยกับจิตใต้สำนึกได้ก็เหมือนที่พระเดชพระคุณบอกว่าเอาตัวเองมานั่งคุยกับตัวเอง
ครับ คือจะมีสมาธิ และก็จะเป็นความมีความเป็นเหตุเป็นผลมากกว่า
อืม ครับ
คือไม่ได้ปล่อยไปตามความคิดตัวเอง
ครับ
มีข้อมูลชัดเจน
อืม
มันก็จะทำให้การตัดสินใจเนี่ยเหมือนคนที่เขาจะทำการตลาดลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีข้อมูล support นะ
วิจัยตลาด
ต้องมีข้อมูลมารองรับ
ครับ
เพราะไม่มีข้อมูลรองรับแล้วลงทุนไปเดี๋ยวก็มีโอกาสเสี่ยงสูงจะทำอะไรก็นึกถึงผลได้ผลเสียมีประโยชน์ไม่ประโยชน์บ้างแล้วเราจะได้ปล่อยสิ่งที่มันไร้สาระเขาเรียกว่า delete ขยะในความคิดออกไปได้บ้าง
โอ้นี่มาถึงระบบคอมพิวเตอร์แล้วนะ
ลบ ครับ ลบขยะในความคิดออกไปบ้างมันมีเวลาว่างตัวเอง
ครับ
เยอะๆครับ
มันเกี่ยวกันหมดเลยนะที่เป็นคุณบอกจะเอาหลักการตลาดไปจับเอาหลักคอมพิวเตอร์ไปจับแม้แต่หลักจิตไปจับ
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วมันก็คือธรรมชาติเหมือนกัน
นั่นนะฮะ
แสดงว่ามนุษย์เราวันนี้ต้องเข้าใจธรรมชาติมากกว่านี้
มนุษย์เราเกิดขึ้นก็เพราะธรรมชาติ
ครับ
อยู่กับธรรมชาติไอ้การตายก็ตายไปกับธรรมชาติเพราะฉะนั้นจงอยู่แบบธรรมชาติเลยครับอย่าให้ผิดธรรมชาติเลยเพราะพยายามทำอะไรผิดธรรมชาติแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวเรามันไม่ปกติ
ครับ ครับ ครับ
และทุกข์
ก็แสดงว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องคนนั้นว่าแบบนี้คนนี้ว่าแบบนี้มันก็มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราตามให้รู้ทันรู้เท่ารู้ทัน
ครับ ครับ ครับ
เรียนพระคุณครับมาถึงตรงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายเหลือเวลาประมาณสัก 4-5 นาทีตรงนี้นะครับ
ครับครับ
วันนี้เนี่ยเรามาถึงโลกยุคใหม่
ครับ
กำลังจะเปิดสู่ AEC อีกปี 2558 อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ย
58 3 ปีข้างหน้า ครับ
ประเทศไทยเราอยู่แบบเนี้ยอยู่แบบสังคมไทยแบบเนี้ยยังเชื่อนู่นเชื่อนี่ยังมันไปกับเพื่อนเขาได้ไหมฮะ
ถ้าถามส่วนตัวผมนะ AEC หรือญาติโยมงงก็คือการที่เราเรียกว่า Asian Economy Community ก็คือหมายความว่าเราจะมีอะไรที่มันเชื่อมโยงถึงกันหมด
ครับ
และทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับหนึ่งภาษา
ครับ
ก็ต้องพยายามติดต่อให้ได้ไม่งั้นเสียเปรียบเขา
ครับ
สองผมว่าต้องมีความเป็นตัวเองชัดเจนอะ ถ้าคนไทยเรามีความเชื่อในความเป็นไทยอย่างชัดเจน เอาไทยจริงๆนะ
ฮะ
คือเชื่อใน วิถีชีวิตคนไทยเชื่อในบรรพบุรุษไทย เชื่อในประวัติศาสตร์ไทย เชื่อในหลัก การของไทยๆเราเนี่ยแล้วมั่นคงตรงนั้นแล้วทำให้เป็นมรรคเป็นผลเป็นรูปธรรมขึ้นมาเนี่ย ผมว่าอยู่ได้
ไปได้ อยู่ได้แต่ถ้าไม่ใช่แบบนั้น
สบายๆเลย ผมกลัวจะไปแกว่งตามเขาสิ
ยุ่งเลยนะครับ
จีนเข้ามาจะไปอย่างจีนอินโดมามาเลมาอะไรมาก็แกว่งตามเขาหมดไม่มีความเป็นตัวของตัวเองอ่ะสรุปแล้วพอ
หาตัวตัวเองไม่เจอ
ไม่เจอตัวเองแล้วก็อยู่เองไม่ได้มันจะเป็นตัวที่ไร้สาระมากเลย
นี่เรื่องใหญ่มากนะครับพระคุณ
เรื่องใหญ่ฮะเรื่องใหญ่
แล้วก็อาจจะเรื่องนี้จะขอคุยอีกครั้งหนึ่งในเทปหน้านะครับแล้วก็
<laughs> ได้ได้
ส่วนตรงนี้ต้องมาสรุปแล้วครับพระคุณครับตกลงเรื่องความเชื่อเนี่ยนะที่บอกว่าเรื่องความเชื่อหรือเรื่องศรัทธาภาษาบาลีเนี่ยเขาเรียกความเชื่อว่าศรัทธา
ครับ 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 ครับ
ศรัทธาตกลงสรุปแล้วศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่ายังไงฮะเกี่ยวกับเรื่องศรัทธา
ศรัทธาคงมีอยู่4ประการนะครับคือศรัทธาเชื่อว่าเชื่อเรื่องกรรม
ครับผม เรื่องกรรม
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ครับ
และศรัทธาเรื่องว่าเราทุกคนมีกรรมของตัวเอง
ครับผม
นั่นคือทำดีเราก็จะได้ดีทำชั่วเราจะชั่วมันของเราเองอะนะครับอันที่3ก็คือเชื่อเรื่องผลของกรรม
ครับผม วิบากกรรมนะ
ครับคือมันมีผลกับเราแน่นอน
ครับผม
และสุดท้ายคือต้องเชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าถ้าจะเชื่อให้เชื่อถึงเยอะๆตถาคตพุทธาเชื่อในปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเพราะถ้าเราเชื่อในปัญญาความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติตามนั้นนะตามพระพุทธเจ้าสอนนะ
ครับ ครับ
มันเปรียบเหมือนกับการที่เราเรียนวิทยาศาสตร์แล้วเชื่อตามทฤษฎีต่างๆที่นักวิทยาศาสตร์วางไว้ให้
ครับ
เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
แสดงว่าถ้าเรามีหลัก
ครับ
มีเกณฑ์แบบนี้ฮะในการจะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งมีปรโตรู้เรื่องปรโตโฆสะ
ครับ รอบตัว
รู้เรื่องโยนิโสมนสิการพิจารณาแยบคายเสร็จแล้วก็เอาหลักศรัทธาสี่ประการตรงนี้ไปจับว่าเรื่องนี้มันเป็นหลักของกรรมหรือเปล่ามันเป็น
ครับ ครับ
ผลที่เราทำไว้ไหมเป็นวิบากตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็สุดท้ายเป็นพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเรามีหลักแบบนี้เราก็จะไม่เรียกว่าไม่เดินกระโผลกกระเพลกไปหรือว่าไม้ปักเลนไปทางไหน
ถ้าจะเอาหลักศรัทธาง่ายๆเลยนะแบบชาวบ้านปฏิบัติง่ายๆเลยนะจะทำอะไรคิดอะไรพูดอะไรนึกก่อนเลยเราเดือดร้อนไหมคนอื่นเดือดร้อนไหมเราได้ประโยชน์ไหมคนอื่นเสียประโยชน์ไหมถ้าไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่นนะทำเลย
ครับ ครับ
ง่ายๆและถ้ายิ่งเกิดไม่เบียดเบียนตนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วทำให้เราดูดีด้วยทำให้สังคมดีขึ้นด้วยคนอื่นด้วยยิ่งควรจะต้องทำเลย
นี่เอาง่ายๆนะครับ ท่านญาติโยมสาธุชนนะวันนี้รายการรู้ธรรมนำชีวิตของเราก็พูดกันเรื่องของแนวคิดความเชื่อคนไทยความเชื่อของคนพุทธของเราเนี่ยนะฮะว่าควรจะใช้หลักอะไรไปประกอบในการรับฟังข่าวสารไปเสพสื่อเนี่ยเขาใช้ขออนุญาตใช้คำนี้นะฮะเขาว่าเสพสื่อแล้วเราจะเอาอะไรไปกรองสื่อเหล่านั้นวันนี้ก็ได้หลักธรรมะหลักคิดจากพระเดชพระคุณนั้นเจ้าคุณพระเมธาวินัยรสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้แต่หวังว่าท่านทั้งหลายเหตุการณ์ต่างๆมันยังมีอีกเยอะนะครับพระเดชพระคุณครับไม่ทราบว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า
ครับ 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 ครับครับ ก็ต้องเกิดนะครับจะเกิดเนี่ย
<laughs> อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเพียงแต่ว่าอะไรจะเกิดก็เกิดเถิดธรรมชาติจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็เปลี่ยนเถิดแต่ถ้าเรามีหลักยึดมีหลักของใจอย่างดีแล้ว
ครับ
เราก็จะ กระทบบ้างกับสิ่งต่างๆแต่ไม่กระเทือนถึงจิตใจของเราแน่นอนนะเพราะฉะนั้นวันนี้รายการรู้ธรรมนำชีวิตก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านทั้งหลายจะได้นำหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระเดชพระคุณได้
ครับ
ย่อลงมาสรุปให้เราย่อยให้พวกเราได้นำไป ประพฤติปฏิบัตินำไปใช้นะท่านสาธุชนทุกท่านวันนี้พวกเราต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเมธาวินัยรสเป็นอย่างสูงนะกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็รายการนี้จะกลับมาพบกับท่านใหม่เป็นประจำทุกวันพุธนะเวลา 4:30 น.กับรายการรู้ธรรมนำชีวิตวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอความสวัสดีความผาสุกความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านญาติโยมผู้ชมรายการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจ จะก้าวตาม
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม อยู่ที่ความตั้งใจและมั่นคง ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้